พี่น้องอยากจะฟังเสียงของท่านอาจารย์ปานเทพพัวบัวพันธ์กรุณาส่งเสียงหน่อยครับ
มากันสองรถตู้กันสองคน
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ รู้ว่าทุกท่านมาไกลนะครับ แต่วันนี้มาด้วยหัวใจรักชาตินะครับ เรามาเพื่อแก้ไขกฎหมายพลังงานซึ่งวันนี้กฎหมายพลังงานเนี่ยนะครับ ไม่มีประชาชนไม่มีส่วนร่วมเลยถูกต้องไหมครับ ดังจากทรัพยากรพลังงานนี้จะได้กลับมาดูแลพี่น้องคนไทยเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลการศึกษาของเด็กๆของเราถูกต้องนะครับ ที่ผ่านมา สี่สิบ ปี ขุดก๊าซขุดน้ำมันไปเงินไปไหนเราก็ไม่เคยรู้นะครับ ชุมชนที่อยู่รอบบ่อน้ำมันผมเคยไปเชียงใหม่นะครับไปเชียงใหม่เคยขึ้นดอยสุเทพพี่เคยขึ้นไหมเคย ปรากฏว่าขับรถไปจอดข้างทางมีแม่มะแม่ค้าขายของหน้าตามอมแมมจนมากถามแม่อยู่ไหนครับผมถามอย่างนี้ เขาตอบว่าแม่อยู่ฝางผมบอกผมไม่เชื่อว่าแม่อยู่ฝางเพราะทำไมแม่จนขนาดนี้ฝางมีขุดน้ำมันดิบถูกต้องไหมครับ ผมบอกว่าขอดูบัตรประชาชนหน่อยแม่อยู่ฝางจริงหรือเปล่าควักขึ้นมาเป็นฝางจริงๆครับ ปรากฏว่าคนที่ฝาง ยังจนเหมือนเดิมทุกประการ มีการขุดน้ำมันมาแล้วแปดสิบปี นะครับน้ำมันที่ฝางนั้นมูลค่ากว่าพันล้านบาททุกปีนะกว่าพันล้านบาททุกปี พันล้านบาทเป็นเวลาสี่สิบปีเป็นเงินเท่าไหร่ มหาศาล แต่คนฝางยังจนเหมือนเดิม ดังนั้นสี่สิบปีผ่านมาแล้ว เราต้องรู้จักเรียนรู้ถูกไหมครับว่า สมบัติของแผ่นดิน สมบัติที่ปู่ย่าตายายเรารักษานั้น ยังไม่กลับมาดูแลชีวิตคนไทย ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนแปลงกฎหมายปิโตรเลียมเพื่อให้ทรัพยากรเหล่านี้กลับมาดูแลชีวิตคนไทยทุกคนดีไหมครับ นอกจากนี้แล้วนอกจากนี้แล้วกฎหมายพลังงานปัจจุบันเท่ากับยกทรัพยากรก๊าซและน้ำมันให้เขาให้เอกชนถูกไหมครับ แล้วก็กลับมาขายเรา สมมุติว่าเกิดสงครามขึ้น กองทัพต้องใช้น้ำมันไหมครับ แล้วจะเอาน้ำมันที่ไหนครับก็ยกให้เอกชนเข้าไปแล้ว เมื่อมีสงคราม เกิดขึ้นหากเกิดขึ้นนะน้ำมันก็แพงถูกไหมครับ กองทัพจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อน้ำมันจากแผ่นดินไทยเองเพราะยกให้เขาไปแล้ว ดังนั้นเองการที่เราขอแก้ไขกฎหมายนั้นเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงทางพลังงานที่แท้จริงนะครับดังนั้นเองวันนี้เราไม่ได้มาขออะไรมากมายขอให้ท่านนายก ช่วยถอนกฎหมายปิโตรเลียมของครม.ออกจากสนช.ด้วยเอาไหมครับ ถอนไม่ถอนถอนถอนไม่ถอน ถอนไม่ถอน ถอนนะครับอ่ะช่วงนี้พบกับผมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณครับอาจารย์ปานเทพเอาอะไรสักหน่อยไหม สักหน่อยนะไหนไหนยืนตรงนี้ละสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ก็ขณะนี้พี่น้องประชาชนก็คงจะมาอยู่ที่บริเวณหน้ารัฐสภาส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ มีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ กำลังเดินทางมา แต่ปรากฏว่าไม่สามารถจะเดินทางมาได้อย่างโดยง่ายนะครับเพราะว่า ข้อที่หนึ่งรถติดมาก แต่ข้อที่สองมีการปิดการจราจร ด้านที่หนึ่งไม่สามารถเข้ามาได้บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า เพราะจัดกิจกรรมของคณะกรรมการการเลือกตั้งรณรงค์ในการประชามติ แต่ในการรณรงค์ครั้งนี้ปิดการจราจร บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าทั้งหมดนะครับไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ นะครับนั่นคือประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองบริเวณถนนอู่ทองใน เช่นเดียวกันนะครับไม่ควรจะมีเหตุในการกีดขวางการจราจรแล้วก็ได้พบว่ามีการเอาเหล็กมากั้น แปลกมากนะครับบริเวณรัฐสภาแท้ๆเป็นพื้นที่การชุมเป็นพื้นที่การประชุมรัฐสภาแท้ๆแต่มีการเอาเหล็กมากั้นบนพื้นถนนนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่ง ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งเข้ามาไม่ได้ และจำนวนหนึ่งเข้าใจผิดนึกว่าจะเข้าไม่ได้ ขอย้ำนะครับว่าสามารถเข้าได้นะครับ พี่น้องประชาชนที่ ขออนุญาตนะครับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาบริเวณ ถนนอู่ทองในสามารถเข้าได้นะครับไม่ต้องกังวลอะไรถึงแม้จะมีเหล็กกีดขวางเอาไว้ทำให้เข้าใจผิดหรือว่าเป็นการปิดการ
จะมา รับมอบเอกสารจากเชียงใหม่ ซึ่งเดิมทีเยอะมากนะครับติดอันดับสิบอันดับแรกในประเทศไทยที่มีการส่งรายชื่อเข้ามามากที่สุดและมาจากพื้นที่ไกลด้วยคือจังหวัดเชียงใหม่วันนี้มาพร้อมอีกปึกใหญ่ครับ ขออนุญาตเชิญมาทางนี้เลยนะครับพร้อมกับหม่อมหลวงกรมารับมอบอย่างเป็นทางการ เอาละครับ มาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้เลยครับ เดินไป มาเชียงใหม่มาด้วยนะครับตอนนี้ เอาละครับ รับมอบนะครับ เอกสารจากเชียงใหม่วันนี้มาเพิ่มอีกห้าร้อยสิบหกรายชื่อ งดงามมากนะครับเป็นเจตนารมณ์ของประชาชนที่บริสุทธิ์ และก็มีเจตนาที่ดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับขออนุญาตป้าปุกพูดกับพี่น้องประชาชนหน่อยนะครับว่าได้มาได้ยังไงไม่ใช่ครั้งแรกมาหลายรอบแล้วเยอะมากด้วยนะครับเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องที่มีหัวใจรักชาติ เอ่อเหมือนกันทุกคนในที่นี้นะคะที่มีความตั้งใจนี่ก็เพราะว่าอยากจะให้การทำงานของเราบรรลุ จุดเป้าหมายที่เราต้องการไว้คือถอนพรบปิโตรเลียมของกระทรวงพลังงานออกไปแล้วก็เอาของเราเข้าไปแทนนะคะก็ไปตามหมู่บ้านใครมีงานอะไรเราก็ไป ก็มีคนที่เขาเข้าใจก็พยายามมาเซ็นให้เรานะแต่คนไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจเลยเพราะงั้นนะยากมากเลยค่ะแต่เราก็พยายามนะคะถือว่ามีเวลาน้อยไปหน่อยถ้ามีมากกว่านี้เราก็ยังจะทำอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ของป้าปุกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจากเชียงใหม่ที่รวบรวมมาทั้งหมดกี่รายชื่อนะครับ
รู้สึกว่าส่งมาก่อนนั้นประมาณ หนึ่งพัน รายชื่อแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์มาต่างหากอีกค่ะ แล้วก็วันนี้เอามาอีกห้าร้อยสิบหกรายชื่อค่ะ
โอ้โห เฉพาะเชียงใหม่จังหวัดเดียวผมว่า สองพัน แล้วนะครับเกินเป้าปรบมือให้กับเชียงใหม่ได้ด้วยนะครับ นะครับขอบคุณมากทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาทำกิจกรรมประวัติศาสตร์ร่วมกันแล้วก็ย้ำว่าอย่าท้อนะครับเพราะว่าถึงแม้เราจะมีอุปสรรคในการเดินทางวันนี้การจราจรติดมากทั้งสองข้างเลยนะครับ ไม่ได้เหตุบังเอิญหรือเพราะอะไรแล้วก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลนะครับว่า ถนนอู่ทองในจะเอาเหล็กมากีดกั้นขวางการจราจรเพื่ออะไร นะครับแต่ขอย้ำผ่านตรงนี้ไปนะครับว่า ให้มาเดินทางมาถึงที่นี่ที่รัฐสภานะครับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้รวบรวมแล้วก็ล่ารายชื่อมาด้วยกันนั้นเรียนเชิญได้ขอย้ำอีกทีนะครับว่าทำไมเราต้องคัดค้านพรบปิโตรเลียมแล้วทำไมต้องเสนอกฎหมายของประชาชน พี่น้องประชาชนจำได้ไหมครับว่า วันที่เราคัดค้าน การเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด จำได้ไหมครับ นายกรัฐมนตรีบอกว่า จะหยุดยั้งชะลอการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ไปก่อน จนกว่าจะมีการศึกษาอย่างถี่ถ้วนก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการหนึ่งชุด ชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาการบังคับใช้พรบปิโตรเลียมและพรบภาษีเงินได้ปิโตรเลียมสองฉบับนะครับเป็นคณะกรรมการศึกษาขึ้นมา พอศึกษาขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่ามีผลการศึกษาเยอะมากว่าต้องแก้ไขกฎหมายปิโตรเลียมและพรบภาษีเงินได้ปิโตรเลียมเพื่อผลประโยชน์ของชาติเพื่อป้องกันการรั่วไหลและเพิ่มการจัดเก็บรายได้ล้วนแล้วแต่เป็นประสิทธิภาพ ล้วนแล้วแต่เป็นประสิทธิภาพในการก่อให้เกิดประโยชน์ของประเทศชาติทั้งสิ้นนะครับอย่างไรก็ตามก็ปรากฏต่อมาว่า รัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานเสนอกฎหมายของตัวเองชิงตัดหน้าผลการศึกษาดังกล่าว และเมื่อในเวลาต่อมาเหตุการณ์ต่อมาเรื่องขึ้นจนถึงปัจจุบันพบว่าคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบกับร่างแก้ไขกฎหมายของกระทรวงพลังงานที่ไม่เป็นไปตามผลการศึกษา และก็ผ่านความเห็นชอบในสภานิติบัญญัติแห่งชาติในวาระที่หนึ่งไปแล้วด้วย นะครับถามว่ากฎหมายนี้มีปัญหาตรงไหน ประการที่หนึ่งพี่น้องครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ ท่านมา สิบเอ็ดโมงเราก็ไปยื่น สิบเอ็ดโมงท่านมาเที่ยงเราก็ไปเที่ยงท่านมาสี่โมงเย็นเราก็ไปยื่นสี่โมงเย็น แต่ถ้าท่านไม่มาพรุ่งนี้เรา เราจะรอ จะรอ เราเราให้เกียรติท่านนะครับเราก็จะรอท่านจนกว่าเราจะได้ยื่น สองหมื่น รายชื่อกับทางเจ้าหน้าที่ สภานะครับ
ลำดับถัดไปนะครับ เป็นบุคคลที่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นคนประสานในการเข้าพบ ท่านประธานสนชตั้งแต่วันแรกนะครับเพราะว่า ท่านนี้เนี่ยคุ้นเคยกับการทำงานรัฐสภามาโดยตลอดเตรียมตัว คุณโก้จะให้สัญญาณนะครับ ระหว่างรอนะครับก็ขออนุญาตว่า ตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับท่านนี้เนี่ยเป็นคนเพราะเป็นคนเดินเรื่องแทนเรา เพราะเป็นคนที่คุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่กับทางสัญญาณถ่ายทอดสด ผมขออนุญาตสรุปอีกทีถึงสถานการณ์ล่าสุดนะครับของบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเข้ามาที่รัฐสภาไม่ได้ ถนนอู่ทองในเข้าได้แต่ไม่รู้ใครมือดีนะครับเอาแผงเหล็กมากั้นการจราจรไว้ นะครับทำให้พี่น้องประชาชนบางตามพรบการชุมนุมทุกประการและก็ได้รับการอนุญาตแล้ว ล่าสุด จากการประสานเมื่อวานนี้จนถึงเวลาตอนนี้นิติบัญญัติแห่งชาติเรายังพบอุปสรรคไม่ใช่เพียงแค่การจราจรแต่เพียงแค่ใครจะมารับเอกสารและรับที่ไหนยังมีปัญหาเลยครับในเวลาตอนนี้ ครับคนที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือคนประสานงานในการเสนอขอนัดหมายนะครับก็คือผู้ที่คุ้นเคยกับงานรัฐสภามาถึงกว่าหกปีนะครับขอเสียงต้อนรับคุณรสนาโตรจิตร
มาจากทุกจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นผู้ นำรายชื่อเพื่อเสนอร่างพรบการบริหารจัดการปิโตรเลียมของภาคประชาชน มาเสนอให้กับท่านประธานสนชนะคะ ก็อย่างที่
อะไรเล็กน้อยแล้วก็ส่งมอบเอกสารพร้อมกับพี่น้องโคราชที่เดินทางมาไกลมากนะครับปรบมือต้อนรับด้วยนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รักชาติทุกๆจังหวัดนะครับ วันนี้พันธมิตรโคราช ร่วมกับพันธมิตร อำเภอคอนบุรี ปากช่องสีคิ้วนะครับก็มากัน สามสี่รถบัสนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านนะครับแล้วเราก็จะคัดค้านร่วมกับคปภ.ต่อไป วันนี้ก็ได้นำรายชื่อส่วนหนึ่งมามอบเพิ่มเติมให้กับอาจารย์วันเทพนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ สู้สู้สู้ให้พรบฉบับนี้ถอนออกไปนะครับขอบคุณครับ
จำนวนเท่าไหร่ครับวันนี้
จำนวนสามรถบัสครับ กับอีกสามรถตู้ เอกสารมาด้วยครับ ก็ประมาณสองร้อยได้
ที่สุดเพิ่มต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตทำพิธีรับมอบนะครับ เป็นสักขีพยานปรบมือหน่อยนะครับ ขออนุญาตว่าเฉพาะมาถึงตอนเช้านี้ไม่นับเอกสารเพิ่มเติมนะครับ เราได้ตัวเลข หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายชื่อ จากเชียงใหม่เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เดียวๆนะครับ เชียงใหม่อย่างเดียว ห้าร้อยสิบหก รายชื่อ จากโคราชอีก สองร้อย กว่ารายชื่อ ดังนั้นยังไม่นับประชาชนที่มาสดๆอีกต่างหาก มีอีก ห้าร้อย รายชื่อจากจังหวัด พิษณุโลก ดังนั้นทะลุ สองหมื่น รายชื่อนะครับ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับ เชิญบอกกรสลับบ้างผมจะเตรียมเอกสารสักครู่หนึ่งนะครับ เชิญครับ
พี่น้องโคราชครับ สัมปทานรอบหน้ารอบที่ ยี่สิบเอ็ด หากเกิดขึ้นขอพูดกับทางโคราชนิดหนึ่งนะครับ ที่สัมปทานในโคราชเนี่ยตรงไหนบ้างทราบไหมฮะ
ทราบครับ หลายพื้นที่เลยครับ
ผมบอกเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของโคราชนั้นจะกลายเป็นพื้นที่สัมปทานปิโตรเลียมทั้งหมดครับ ดังนั้นดังนั้นใต้บ้านพี่น้องชาวโคราชใต้เลือกสวนไร่นาพี่น้องชาวโคราชจะเป็นแปลงปิโตรเลียมทั้งหมดเลย ดังนั้นถ้าเราเราไม่แก้ไขกฎหมายปิโตรเลียมที่ขุดขึ้นมาได้จะเป็นของคนอื่นทั้งหมดครับ ยอมไหมครับ ไม่ยอม ไม่ยอม ดังนั้นเราจึงต้องขอให้ถอนถอนไหมครับ ถอน ถอนกฎหมายปิโตรเลียมถอนนะฮะถอนไม่ถอน ถอนไม่ถอน ถอนไม่ถอน ครับต้องถอนไม่งั้นทรัพยากรไทยหมดแน่นอน และเราก็จะจนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นกฎหมายที่เราจะเสนอเข้าไปใหม่ จะเป็นกฎหมายที่มีการแบ่งปันนะขุดน้ำมันขุดก๊าซขึ้นมาได้มีการแบ่งปันแบ่งให้รัฐบาลแบ่งให้ชุมชนเพื่อเอามาดูแลชีวิตพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนโคราชมีแปลงปิโตรเลียมเกือบเต็มพื้นที่ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะต้องดีขึ้นแน่นอนเอาไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นขอกำลังใจขอแรงใจใครมาแล้วดีแล้วใครยังไม่มาช่วยกันมาหน่อยนะครับวันนี้เราขออนุญาตทางการถูกกฎหมายว่าเรามาดีเรามาช่วยรัฐบาลเรามาช่วยท่านนายกรัฐมนตรีนำทางประเทศไทยในการปฏิรูปทรัพยากรไทยนะครับขอแรงใจขอเสียงตบมือให้โคราชอีกทีครับขอบคุณครับทองคำนะ ประเทศไทยโชคดีไหมครับมีทั้งน้ำมันมีทั้งทองคำดีใจไหม แต่เราต้องแก้ไขกฎหมายใช่ไหม นั่นแหละเมื่อไหร่เราแก้กฎหมาย ความเป็นอยู่พี่น้องไทยจะดีขึ้นแน่นอนเอาไหมครับ โอเค ดังนั้นวันนี้พี่น้องที่สระบุรีพิษณุโลกลพบุรีมาช่วยพี่น้องปิโตรเลียมเพราะว่าพื้นที่เขาก็มีปิโตรเลียมเหมือนกัน นะดังนั้นวันนี้มาชื่อยื่นชื่อกี่รายชื่อครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะคะห้าร้อยกว่ารายชื่อค่ะ
ห้าร้อยกว่ารายชื่อสนับสนุนกฎหมายเราขอที่ตบมือหน่อยครับ นะครับแล้วตอนนี้จะพูดอะไรบ้างจะพูดอะไรบ้าง เดี๋ยวเรายื่นกันก่อนนะยื่นกันก่อนครับขอบคุณมากครับขอเสียงตบมืออีกที ขอบคุณนะครับ
ทรัพยากรและทองคำรวมกันหลายจังหวัดนะคะสิบสองจังหวัดทั่วประเทศที่มีทองคำจริงๆทองคำเนี่ยมีสามสิบเอ็ดจังหวัดนะคะแล้วบริษัทเอกชนเนี่ยนะคะได้ยื่นนะคะขออาชญาบัตรแล้วล้านกว่าไร่ดังนั้นที่นั่งนั่งกันอยู่นี้นะคะนั่งทับทองคำกันทั้งนั้น ดูเป็นทุกขลาภร่ำรวยแต่ทุกข์มันอยู่ข้างในนะคะเพราะว่าทองเอ่อเหมืองแร่ทองคำใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่พิโลกพิจิตรเพชรบูรณ์วันนี้เราได้รับผลกระทบ วันนี้เราทำเรื่องมาที่สนช นะคะเพื่อคัดค้านพรบแร่ที่อุตสาหกรรมนะคะ ละเมิดสิทธิ์ของประชาชนละเมิดสิทธิ์ของชุมชน วันนี้อยู่ในขั้นของสนช วัตถุประสงค์ของเราก็คือเราต้องการตีให้พรบที่เขากำลังชงมาที่สนชเนี่ยให้ตกไปเพราะละเมิดสิทธิของประชาชนค่ะ อยากให้น้ำมันทองคำนะคะ ช่วยกันช่วยกันที่จะปกป้องทรัพยากรของประเทศชาติ วันนี้เราชาวจังหวัดเลยพิโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีจันทบุรีระยองสุราษฎร์สตูลสระแก้วเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะคะ กลุ่มพลังงานเราต้องรวมตัวรวมใจกันนะคะวันนี้นะคะก็ได้มารวมตัวกันเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่วันเพ็ญพรหมรังสรรค์นะคะ
สวัสดีค่ะ ฉันวันเพ็ญพรหมรังสรรค์ค่ะเป็นรองประธานกลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำ พวกเราได้ต่อสู้เรื่องเหมืองทองมายาวนานวันนี้เราพยายามที่จะแยกทองให้เป็นสมบัติของแผ่นดินโดยการเสนอให้ออกกฎหมายพิเศษเอาทองไว้เป็นสมบัติของคลังหลวง หากประเทศไทยมีความจำเป็นต้องขุดในอนาคตเราจะเอาเข้าคลังหลวงเท่านั้นถ้าพี่น้องเห็นด้วยขอเสียงดังๆเลยค่ะ สิ่งที่เราตามดูมาตลอดเราได้รู้ว่าทองคำและน้ำมันเป็นขุมท ทรัพย์ที่ทับซ้อนอยู่ในแผ่นดินของประเทศไทย หลายจังหวัดที่มีน้ำมันดิบมีทองคำอยู่ด้วยเสมอ มีก๊าซมีคอนเดนเซตอยู่ด้วยเสมอ พวกเราประชาชนหยิบดินหยิบหินไปตรวจ เราพบแล้วว่าใต้ถุนบ้านเรามีทองคำมีแร่ถึง สามสิบแปด ชนิดที่สระบุรี แล้วเราได้เอาดินลึกลงไป หนึ่ง เมตรไปตรวจ เราพบว่าดิน หนึ่ง กิโลมีน้ำมันดิบอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง มิลลิกรัม นี่คือปรากฏการณ์ไส้ตะเกียงที่ข้างล่างมีแอ่ง ไส้ตะเกียงก็คือดูดน้ำมันขึ้นมาสู่ชั้นผิวดิน เรามีความคิดว่าถ้าเราจำเป็นที่จะต้องสำรวจปิโตรเลียม เราไม่จำเป็นต้องรอต่างชาติค่ะ เราประชาชนเราได้ทำการสำรวจเบื้องต้นแล้ว เรามีผลตรวจทางวิทยาศาสตร์ ยืนยันว่าในดินลึกลงไปมีน้ำมันดิบผสมอยู่ที่สระบุรี ตำบลลำสมพุง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เราเห็นพม่าเอาเครื่องคูโบต้าเจาะ เพราะฉะนั้นเราคนไทยมีศักดิ์ศรี อย่าให้ใครมาหลอกเราว่าต้องรอเฉพาะต่างชาติมาสำรวจเท่านั้น พวกเราคือประชาชนที่สำรวจทองและก็น้ำมันด้วยมือของเราเองค่ะ เราพบแล้วว่ามีจริงๆค่ะ วันนี้เราเห็นด้วยที่จะเอาสมบัติทองคำและน้ำมันเป็นของชาติของคนไทยของแผ่นดินประเทศไทย วันนี้เราต้องรวมใจกันค่ะ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยเป็นขุมทรัพย์ที่ทับซ้อนจริงๆ วันนี้เรามายืนคู่กับกลุ่มของปิโตรเลียม เพื่อทำทุกอย่างให้ทรัพยากรกลับคืนมาเป็นของชาติของประเทศไทยของแผ่นดิน เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งสืบไป ขอกราบขอบคุณพลังใจทุกท่านค่ะ ขอพี่น้องลพบุรีสักนิดนึงค่ะ
บัตรประชาชนครับ ของคุณพี่โชคดีทุ่มทุมดวงนะครับ ลืมไว้